กราบสบายดีและสวัสดีเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมู่เพื่อนเบิดทุกผู้ทุกคน บ่ว่าสิเป็นทั้งฝั่งไทยหรือฝั่งลาวเนาะหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตู้คำปันสุข อ่าตอนนี้ตู้คำปันสุขก็อยู่ที่เฮือนน้องสาเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่าก็มาหาทางน้องสาเพิ่นเนาะมาอัปเดตอาการให้พ่อแม่พี่น้องที่ว่า รับชมติดตามน้องอยู่เนาะได้รับเบิ่งรับชมร่วมกันพี่น้องเอ้ยก็มากับตู้ซิดเนาะพี่น้องเอ้ยตู้ซิดยังอยู่ข้างนอกเนาะกำลังที่เข้ามา อ่ะเป็นจังใดกะสิพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เข้าไปเบิ่งอาการน้องสาเนาะพี่น้องเนาะอ่ะก่อนเข้าไปก็ฝากเลยเด้อฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ตู้คำแน่พี่น้องเอ้ยเพื่อเป็นกำลังใจตู้คำเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะตู้คำก็จะได้มีคลิปใหม่ๆลงให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมจะได้บ่เบื่อเนาะพี่น้องเนาะอ่ะโอเคไปพี่น้องเข้าไปหาทางน้องสากันเลยตู้ซิดก็เข้ามาแล้วไปพี่น้องเนาะตัดภาพมาก็อยู่ที่หน้าเฮือนน้องสาคือเก่าพี่น้องเอ้ยมาเลยเนาะ
ทำมาผ่าเนี่ยอ้าวสบายดีตู้
ไป อ่ะสบายดีตู้
สบายดีสบายดีใช้ตู้เด่นได้จ้ะ
อ่า ตู้เด่นยังไม่ลงมาบ่
คือว่าอาบน้ำว่าโทรว่าลงมาแล้วว่า
<laughs> แสดงว่ายังไม่ทันลงมาเนาะ
บ่
แมน
อืมแล้วมื้อนี้เราก็มี
อืม
ภารกิจมอบอุปกรณ์
แมน
สั่งน้ำให้น้องมะนาวน้ำเนาะ
น้องมะนาวบ่อ่าก็คือที่ได้อยู่ในบ้านมื้อนี้เนาะถ้าเพิ่นมามอบให้แม่นบ่ตู้มาส่ง
แม่น ว่าได้กับคันว่าเรื่องน้องมะนาวกัน
อืม
หลายคนก็เข้าใจแล้วบาดนี้
แมนแมนตู้เข้าใจแล้ว
ว่าเป็นอย่างแม่เคลื่อน
ลามโซ่ไว้
แม่ แต่พยายามเวลาเขาไปสัมภาษณ์กะ คือตุคำตุชิดนี่ทีมงานปันสุขเขานี่
<laughs> โดย
ลมกับน้องกับแม่กับน้องเพิ่นนี่เขาสิพยายามดึงเนาะ
แมน
ดึงบ่ให้เว่าแบบคำว่าเขาล้มแบบ เรื่องผีสางเรื่องอันพญานาคพญานาคถามว่า อ่าสิ่งสิ่งนี่นะมีแท้บ่
โดย
มีบ่มีเฮาก็บ่ได้ลบหลู่
แมนแมน
เนาะตุคำเนาะ
โดย
เพียงแต่ว่าเฮาจะพาน้องเพิ่นลมเรื่องนั้น
ลมเรื่องเรื่องแบบนั้นนี่เนาะ
แม่น
อ่า
ลมลมไปก็ไปไปน้ำเราได้สมองน้องเพิ่นเนาะ
แมน คิดไปนำเลยได้
แม่นมีแต่เฮาลมเรื่องแบบเอ่อใช้ชีวิตประจำวันเนาะ
อ่า โดย
สอนน้องลมอันหันนี่เว้าม่วนเว้าหยัง
แมน
แบบนั้นดีกว่าเนาะ
โดย
อ่าประมาณนั้นเนาะตูเนาะ
โดย
เดี๋ยวเฮาจังตอนเที่ยงจังไปพุ่นเนาะ
แมนตอนเที่ยงไปพุ่นละตัวเอ้ย
อ่า
อืมเพิ่นมารอบเที่ยงบ่
แม่นคือว่าตูเด่นคนมองให้ตูเด่นตูเด่นว่า
อ่า เนาะ อ๋อ รอบเที่ยงส
สิบโมงิ
บโมง
สิบโมงก็สิเที่ยงแล้วเนาะ
เกือบเที่ยงเนาะเพื่อเขามา
แม่น
แมนแน่นอนเนาะพี่น้องเอ้ย
แม่นแม่นแม่นแล้วก็สิได้พาทีมงานเข้าสวรรค์มื้อนี้
โดยโดย แมน
มีข่าวดีตู้
มีอย่างนี้เนาะ
หนังสือรถออกได้ตู้เอ้ย
โอ้หนังสือรถเจ้าวะตู้อ๋อยินดีนำยินดีนำตู้
แม่นแม่นแม่น อ่า
อ่าเข้าไปเอาหนังสือรถอยู่สวรรค์เนาะ
แม่น
อ่า
เจ้าเจ้าติดตามช่องเขาอยู่บ่ตู้
บ่
เจ้าบ่ได้เอะใจบ่ช่องข่อยมันมีการเปลี่ยนแปลงหยัง
จักเด้จักเด้อเนาะเปลี่ยนแปลงยังตู้อ๋อ <laughs> ฮู้ละฮู้ละอ่ะเบิ่งเบิ่งติดตามเนาะอ่ามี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 เลี้ยงไปจักดอกใช่เนาะ
ยังได้เนาะยังไม่ยังเอาไม่ยัง ไม่ยังไม่ยัง
เออแสนซับไปจักดอกเนาะ
อ๋อ อ๋อติดตามอยู่นะ
<laughs> เลยติดตามเนาะตู้เนาะอ่าเลยเลย
อ่าขอบใจขอบใจ เอฟ ซีหลายๆเป็นยังที่เฮ็ดคลิปขอบใจ
ที่
เอฟ ซี เลยด้วย
ที่เฮ็ดให้เฮามาฮอดมื้อนี้แม่นบ่ตู้อ่าแม่นแม่น
แม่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 เฮ็ดให้ มีอ่าตุซิดแล้วก็ในก่อตั้งทีมงานปันสุขขึ้น
อ่าทีมงานแม่นแม่นเนาะถูกต้องไป
เนาะมาทุกป่ะ อ่า โอ้นอนให้มันตุ
นอนบ่
เออบ่เป็นหยังบ่กวนเพิ่นก็ได้
อื
มีแต่เฮานั่งลมกับแม่เพิ่น
มแม่นโดยโดย
อยู่นอกพี่เนาะ
แม่น
ก็เพิ่นนอนก็บ่ปลุกเพิ่นเด้อ
โดย อืม จะนอนแบบนั้นเลยเนาะ
อย่าเพิ่นอย่าเพิ่น
อ่าแต่
อย่าบอกว่าอีกก็ได้
เดี๋ยวพี่อีกก็ได้เนาะเพิ่นสิตื่น
ยัน ยันเพิ่นนั่นเนาะ คือ
อ่าสบายดีได้ไหมเด้อ
อ่าสบายดีเด้อี
สบายด
อันนี้ชื่อนมมาฝากเพิ่นเด้อ
เดี๋ยวขอบขอบใจเด้อ
ให้เพิ่นกิน โดยโดยโดย
ใจตายก็ได้ค่ะมันมา แล้วเนาะของเพิ่นเนาะ
โดย
สุขภาพให้เพิ่นแข็งแรง
เล็กๆน้อยๆช่วยกันเด้อแม่เด้อ
โดยโดย
เป็นกำลังใจให้กัน
โดย
เด้อเฮ็ดใหม่ให้กันเด้อ อ่ะขออนุญาต
เพิ่นนอนแต่หล่นเลยบ่นี่
อ๋อ
กินยาแล้วก็นอน
โอ
อื้มอันนี้ดิ
กินยาแล้วก็
ยามัน
ทำให้ง่วงนอนเนาะพักผ่อน
แม่น อ่าแต่เก่านี่อยู่หน้านี่บ่ได้นอนแม่นบ่
บ่ได้นอนนั่ง
ตอนเว้นนี่แม่นบ่
นั่งพานมือ แต่อยู่นา
อืม อันนี้ยาเริ่มอ่าเฮ็ดให้ อ่าร่างกายน้องเพิ่นพักผ่อนบัดนี้
แม่น
เส้นเอ็นมันก็สิบ่สั่นบ่หยังแล้วบัดนี้ อ่า เออกินข้าวกินยาแล้วก็นอน
โดย
อืม
กินข้าวได้กินยา
อ่า
กินลงไปก็ง่วงก็ได้ง่วงนอนแล้วได้
โดย อืม
เพิ่นมีชื่อยาเนาะเขากินตลอดเลย
มันสิเฮ็ดให้สมองน้องเพิ่นได้พักผ่อนเด้
แม่นแม่น
ได้พักผ่อน อ่า
นะครับกลางคืนเพิ่นก็นอน
โดย
สนิทเนาะ
ปกติบ่เมื่อคืนนี้จ้ะ
ปกติมาดุกนั่นแต่เด็กมาดุกนะ
อื
อ่
แต่เช้า
ม
าเอา อันเพิ่นนอนเต็มอิ่มเด้
โดย
แม่น
นอนเต็มอิ่มแล้วเพิ่นตื่นแต่เช้าเลย ลุกขึ้นมากินข้าว
โดย
กินข้าวกินยาเลย ยามันเฮ็ดให้ให้อยากนอนให้พักผ่อน
โดยโดย
มันถึกระบบแล้วน้องสานี่ ถึกทางแล้วเนาะ
แม่น
ถึกทางหลาย
โดย
อ่ามีแต่ว่า ห้าม กวนเด็ดขาดเวลาเพิ่นนอนเพิ่นพักผ่อนถ้าผู้ใดสิมาสัมภาษณ์
โดย
เพิ่นบอกโอ้ยปลุกน้องแน่อยากมานั่งยาเด็ดขาด
ก็บ่มีไผให้ปลุกดอก
อ่าดีดีดี
อื ม
โดย
ดีดีแล้ว
อันนี้เขาบอกแม่ไว้เนาะ
โดย
โดย
สิไปรบกวนน้องเพิ่นเนาะ
แม่นจังเทื่อกำลังนอนม่วนๆบัดแฮ่งเฮ็ดให้ ปลุกมาแฮ่งอารมณ์เนาะจังเทื่ออารมณ์เสียก็มีแหละนอนม่วนๆอืม
นอนเจ็บอะไรเนาะ นอนเจ็บค่ะก็ดีแบบนี้
อืม
อ่า เว้าอยู่บ่
เว้าอยู่ปาก
อ่า
อืม
ปากดีกว่าแต่ก่อน
อืม
ตอนนั้น ไปแม่ไปหาเลือกกระโปรง
อืม
ไปเฮือนป้า
อืม
ไปเลือกตัวใดก็บ่มัก
ยังยังบ่ลืมเนาะ
บ่ลืม
<laughs> เออเนาะพี่น้อง
อืม
ซื้อมาให้ก็บ่เอาได้คำบ่มัก
บ่เอา โอ
ให้ต้องไป้เลือกเอง
บ่เอา โดย
อื
เพิ่นต้องเลือกเองเพิ่น
ม
โดย
อืม
บ่เอา
หากพาไปเลือกแล้ว
ไปแล้วบ่เอา
เออแสดงว่าบ่มีเพิ่นตัวมักเนาะตัวเนาะ
บ่มัก
อ่ามีตัวที่เพิ่นมักแน่ๆ
เพิ่นกระโจมมาให้ หาหกโตบ่เอาจักโต
เออ
นี่ก็มีแต่โตงามนี่หำเอานะ
บ่ถูกใจเพิ่นเด้ซะ
บ่มัก
โดย
บ่ถูกใจเพิ่นเพิ่นบ่มักได
เถื่อตัวนี้ก็เพิ่นบ่เลือกเอาวานเนี่ย
อื
บ่เลือกเอาเองเอาวาน
ม เลือกเองเนาะเสื้อตัวนี้
นี่
อืม แต่ค่าเพิ่นนั้น ได้กินหืดกินยามานี่ บ่ได้เหี่ยวบ่ได้ถ่ายใส่บ่นอนบ่
บ่ไปเอง
อื
ไป
ม
ไปห้องน้ำ
เองแล้วบัดนี้ โอ้
เข้าห้องน้ำเองเลย
อืมโดยโดย
แต่ก่อนท่านได้ชื่อดอกไผ่มาใส่ยังย่านอยู่
อื
เมื่อวานนี้ชื่อดอกไผ่มาใต้ทั้งนอก
ม กลางคืนบ่
ไปเองกลางคืน
อืม
ห่วยมืดเนาะมืดย้าน
มันมืด โดย
แต่ว่าน้องเพิ่นเกิดอาการย้านระแวง
แม่นเพิ่นย้านเองบ่
ย่านเอง
โอ้มันมืดเนาะตุ
มืดเมื่อคืนนี่ไปเองเมื่อคืนนี่
อื
อืม
ใต้ดอกไผ่ได้หากระชื่อมาใส่เอาวาน
ม
คืนแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
อืม อ่า
ก็ขอบมุกขอบใจเพิ่นอยู่ขอบใจเพิ่นหลายๆผู้เพิ่นช่วยกัน
ครับพี่น้องเอ้ย
อื
รู้จักว่าพญาติในหายดีขึ้น
ม
ฟื้นคืนมาเนาะ
แล้ว ฟื้นขึ้นแล้ว
ขอบใจหมอไทยหลายๆเนาะ
ใจ
แม่น
เพิ่นเก่งอีหลี
ขอบใจเพิ่นหลายๆขอบใจเพิ่นผู้ช่วยหยังก็ ขอบอกขอบใจเพิ่นหลายๆเด้อ
อืม อื
ฟื้นขึ้นมาส่ำนี้แล้ว
ม
รู้จักของคนแล้ว ก็ยังบ่จักแต่ บ่จักแต่อาย
ยังอยากฮื้อส่งฮื้อเสือบ่
อืม
โดย
ตัวตัวนี้ยังนั่นอยู่เนาะ
อื ม
ยัง
ตัวยังอายยัง
ยังอาย
นั่นอยู่เนาะพี่น้อง
บึดบึดก็แก้ส่งก็แก้
ไปมันไปจะแก้เนาะสลัมไปแหล้ว
อื
อ่า
ม
แบบอยากเมื่อเมื่อกันไหน
คล้ายๆแบบลืมเลยนะเนาะแบบลืมแบบอ่าคือบ่มีไผเลย
โดยแบบลืม บางเทื่อก็ดึงขึ้นอยู่บางเทื่อก็
ยัง อืม
เออ
ยังยังบ่ทันคักปานใด
ยังอยากหลงๆลืมๆเนาะ
โดย
อ่าแม่น
บางทีก็จะแก้เสือแก้ส่งเนาะ
โดย
อ่า ก็ต้องคอยไปเนาะ
แม่น
คอยไป ยามันจะเปลี่ยนปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆเด้
แม่น
อันนี้อาการ
ใครใครกลัวอยู่หน้าอยู่อยู่หน้านั่น
อืม
ส่งเสือหานุ่งให้นุ่งนุ่งก็นุ่งบ่นุ่งแล้วแล้ว
อืม
บ่ได้จักหยังเลย
ยาแหละบ่ต้องพาออกไปหน้าก็ยาพาอยู่นี่แหละ
ปะ โดย
ยามให้ยามหน้าก็พาอยู่นี่แหละ
อยู่เรือนนี่เนาะตุ
ปัวก่อนปัว
โดย
แม่น
ให้น้องเพิ่นดีก่อน
ตัวนี้ ใครๆในแล้ว ลูกขึ้นไปนำแล้ว
เทื่อพาไปอยู่นาน
โดย
มันภาพเดิมๆมันสิเข้ามาในหัวอีก
โดย
มันสิกำเริบขึ้นอีกเนาะ
แม่น
อ่าอยู่เฮือนดีกะอยู่เฮือนนี่แหละ
สบายอยู่เฮือน
อ่า อ้ายเพิ่นได้จ้ะ
อ้ายขึ้นไปออกไปน้ำ
อื
อืม
ม หลานก็บ่เห็นจักคนเลย
นี่ เนาะ
ผู้ผู้ใหญ่บ่ได้เข้าโรงเรียนบ่หลาน
บ่ได้เขายาได้ปีหนึ่งปีปลายแล้ว
เออ
เพิ่นบ่มีเงินต่อแล้วสัญญา
เพิ่นอายุจักปีแล้ว
สิบสี่ปี
ที่เอื้อยเอื้อยของผู้อันนี้บ่
โอ้
ผู้ลูกลูกลูกครึ่งไทยนะบ่
ลา โดย
เอื้อยกันบ่
เอื้อยเดียวกัน
อืม
อืม
ก็ได้พ่อ
คนละพ่อ
แต่ว่าแม่เดียวเนาะอืม
แม่เดียวแม่เดียวกันพ่อ
คนละพ่อ
เพิ่นไปโรงเรียนมาหน่อย
อืม
อืม
ผู้น้อยบ่อยากอายเนาะจักควมมัน
ผู้นั้นนั่น มันจะเป็นของไทยแต่ว่าเนาะมันฉลาด
เอ
<laughs> มันฉลาดเนาะ
อเป็นของไทย
<laughs> ของไทยฉลาด
เป็นอ่ามีเลือดเนื้อเสื้อไข่เป็นคนไทย
มันฉลาด แม่น
เออ
มันก็จะสลาดเด้
ฉลาด
อืม
สลาดเก่งแม่น
ว่องไวเว้าก็เก่งเนาะ
มันจะควม
อืม
อ่าแต่ว่าเอื้อยเพิ่นจะขี้อาย
อื
อืม
เอื้อยเพิ่นน่ะ
ม
อาย
คนบ้านเฮานี่
เนาะอันนี้ของของเฮาอันนี้เนาะ
<laughs> ของเราของเรานี่อยากอายบ่ตุ
ของเฮานี่
เออ
อยากอายบ่กล้าแสดงออก
จะอาย แม่น อ่าอาจสิฉลาดคือกันแต่แบบ
<laughs> อ่า
เออ
อายเนาะ
อายอายอาย
อืม
อ่า
แม่นพี่น้องเอ้ย
เมื่อคืนนี้ก็นอนนำกันบ่
นอนนำกัน ก็ได้หาต้องหาหยังก็บ่ได้ ย้าน
บ่ได้ให้
บ่ได้ย้านเลยนะ
บ่ได้ให้บ่ได้
เออ
บ่ให้
เล็บตีนได้ตัดแล้วบ่
ตัดบ่ได้
เรียบร้อยอ๋อ
อืมงามกับหนังบานนี่
อ่า
แต่เก่านี่เฮาชูนเฮาจับนี่
บ่ได้
อยากโอ้อยากจะพึดสะบัดออกเลยเนาะ
โดยกินยาเลย
อืม
โอ้
บ่ได้ตัดตั้งสี่ห้าเทื่อบ่ได้จังแล้ว
อืม
ตัดได้เทื่อ นิ้วหนึ่งสองนิ้วก็หูเมื่อปะ ก็นอนอีกตัดอีก
อืม
อื
โดย
ม
หลายเทื่อเฮ็ดจังเบิด
แม่นเราต้องพยายามแบบนั้นแหละเนาะตุฉันบ่ได้แหละ
โดย
อืม
ดีอันนี้เนาะยาเพิ่นเนาะตัวเนาะ
โดย
เออ
บัดนี้เสากึมไปเพิ่นสิ บอกอาการแล้วเพิ่นก็สิ อ่าเอายามาให้กิน บางทีเพิ่นก็สิเปลี่ยนแล้วบัดนี้ เพิ่นปวดถึงอาการนี่เพิ่นก็สิเปลี่ยนยามาให้
โดย โดย
แล้วก็กินยาตัวเก่าแล้วก็ค่อยปรับไปก็
เปลี่ยนเรื่อยๆเนาะ
คืนมาแล้วบัดนี้
เปลี่ยนเรื่อยๆ
ตัวสั่นนี่ยังสั่นอยู่บ่
ยังอยู่ก็ยังค่ะบ่ทันชักบ่ทันแห้งดอกยังเล็กน้อยนั่นแหละ
ของเขากินยากัน
โดย
ยังบ่ฮอดสองทิศเนาะ
โดย
อ่าประมาณสิบฮอดบ่สิบมื้อ
สิฮอดมื้ออื่นนี่นะฮอดพวก
อืมนับเนาะบ่
พวกเฮาลงไปเด้
เออฮอดขวบเฮาไป
โดย
ฮอดขวบเฮาไปก็หากอาทิตย์นึง
สองทิศ
โดย
ทิศหนึ่งบ่ตุ
หากอาทิตย์เดียว
ทิศเดียวเนาะ
หากอาทิตย์เดียวตัว
ทิศเดียวทิศเดียว
เอาไปพุธพฤหัสนี่
อ่
มื้ออื่นก็ฮอดพว
อืม
า
ก
มื้อนี้วันพุธเนาะ
บัดทำให้ตัวเองได้หยุดแล้วบ่
บัดตั้งเทื่อก็ยังอยากเฮ็ดอยู่
ก็ดึง
เล็กน้อยนะเฮา
ดึง
เป็นช่วงเนาะ
มัน
ดึงดึงไว้เด้อ
เป็นช่วง
แม่ต้องดึงไว้
อืม
เป็นช่วงเฮ็ด
แม่ต้องดึงไว้บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดนะก็บอกลูกว่าบ่เฮ็ดลูกบ่เฮ็ด
โดยโดย
เจ้าย่านหยังจะเป็นหยังก็ตามไปนะ
อืม
นั่นตัวเนาะ
แม่น
อ่า
นอนบ้านก็เปิดพัดลมใส่เพิ่นก็นอนผ่านมื้อน่ะ
อืม
บ่มียุงหรอกมั้งเนาะมียุงบ่
มีนะมียังมี
มีบ่ เออมีต้องเปิดพัดลมใช้
ไปจุ
เปิดพัดลมให้เด้อพัดลมบัดหนาวเนาะ
แม่น อืมจุดยากันยุง
จูดยาและยากันยุง
ถึงมุงครอบอ่ะมุงครอบ มุงกวบหมดคืนหนึ่ง นอนบ่ได้กางมุ้งบ่แม่นอน
กลาง
โอ้นอนนี่เนาะ
นอนนี่ ด่านเพิ่นนอนนี่
อืม
นอนนี่ ทำบ่กลางนอนบ่ได้ยุงหลาย
ยุงหลายเนาะ
มืดๆมันยุงหลายยุงน่ะ
เออ แม่นแหละหน้าร้อนแฮ่งยุงหลาย
เฮ้ยเนาะ
คือขอบใจเพิ่นมาเยี่ยมมายามแต่ละมื้อ
โดยโดยโดย
อืมโดยโดยโดย
ขอบใจเด้ออยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรง
เฮากา
ถึงบ่รางวัลเพิ่นน่ะ
เนาะอันมื้ออื่นบ่เลขออกเลขไทยออก
รางวัลที่หนึ่งบ่ตุ
มื้ออื่น
อื
วันที่หนึ่งบ่
ม
อื่นบ่
มื้ออื่น
มื้อนี้สามสิบเอ็ดบ่
สามเอ็ดบ่มื้อนี้
สามสิบหรือว่าสามเอ็ด
จังว่า
เดือนนี้มีสามเอ็ดบ่
แต่ว่าวันที่หนึ่งบ่หรือว่าวันที่สามสิบเอ็ดนี่แหละเลข
แม่
แม่นน่าสิประมาณนั้น
ออก ขอให้ถือเนาะ
โดย
คันถือนี่สิเนรมิตเฮือนให้ใหม่เลย
โดยโดย
<laughs> ปิดเลยเนาะตุทางนั้นก็ลมปิดเลย
สิโบกโบกให้ฉาบปูนให้ติดกะโหลให้ติดเพดานให้
เรียบร้อย งาม แม่น
ทาสีให้
บุญที่มีอยู่บ่เนาะ
<laughs> สาธุเนาะ
คันเจ้ามีบุญข่อยก็มีบุญคือกันรางวัลที่หนึ่งนี่
แม่น แม่น
เราจะมีบุญร่วมกัน
แม่นแม่น
อ่า
ซื้อแล้วบ่ล่ะ
ชื่อแล้ว
อื
ชื่อมือพาน้องสาไปอย่างนี้
ม เอา
เบาไปได้ได้บางเทื่อ อ่า
บุญดวงสมพงษ์กันเนาะ
แมน
อืม
อ่าว่าแต่พาน้องสาไปหาหมอแต่น้องสาพาไปเอารางวัลที่หนึ่งอย่างเนาะ
<laughs> แม่น
ที่แรกว่าจะไปซื้อเสื้อให้เพิ่น
อืม
ที่ซื้อเสื้อแขนยาวได้มือหนาหนาวหนาวอะไรมือหนาตัว
โดย
หูนี่จนเย็น
อยู่ฝั่งนั้นบ่
โอ้ยหนาวเนาะ
อืม
หนาวนี่
เพิ่นเพิ่นจนเช่นเพิ่นน่ะ
เพิ่นชันคอยเบิ่งว่า
เออ
บ่แม่นว่าน้องสั้นนั้น
เป็นโรคน้อยนี่หนาวได้เนาะ
พยาธิได้อันนี้ว่า ชันหนาวได้แต่หูข่อยก็จนเย็นนั่นเลยว่า
<laughs> อืม
พอได้ไปซื้อเสื้อให้
มันเพิ่นเลยซื้อ
ไปซื้อเสื้อแล้วพอดีเจอกับแผงลอตเตอรี่
อืมน้องเพิ่นบอกบ่
อ่าข่อยนี่ได้ว่าคิดว่า
เอา
น้องชื่อบ่รู้จักสองใบว่ะ
เทื่อถูกเนาะ
มันเธอทึกว่ะ
แม่นเสี่ยงดวงไปพี่น้องเอ้ย
อ่า เสียงไปนี่แหละเนาะอ่า
แม่น
เออ
เอาอะไรกันว่าถึกอะไรกะ เฮ็ดเลยนะนี่นะบ่ว่าอย่างไรอีกแมน
แม่นแม่นบุญเนาะ
แม่น
ถ้าถือก็แม่นบุญได้
บุญลายเลยนี่เดมิต
โดย
งามๆรถให้เพิ่นเฮ็ดห้องห้องนอนให้เพราะอ่า
มีกวงคักซำเนาะเฮือนกัน
แมน อ่ามื้อนี้มีคนมาเยี่ยมแล้วบ่มื้อนี้
ยังบ่มี
ยังบ่มีเนาะ
ยังบ่มี
เมื่อวานนี้หลายบ่
อืม
บ้านนี้ได้ยัง
อืม
มื้อนี้ยังบ่มี
อ่าๆ
ก็มาช่วงเย็นมั้งเนาะช่วงเย็น
หลายคนมาเยี่ยม
อืม
ช่วงค่ำๆเนาะ
โดย
ข่อยยันผู้แหละอยู่เฮือนน้องมะนาว
แม่นไปจักเนาะ
ข่อยยันเต็มอยู่เฮือนน้องเต้าผู้แหละ
<laughs> อื
เห็นลงไวอยู่นะ
มอืม
อ่า
กายลงอยู่
น้อง น้องเต้าก็ เออเนาะ คนละแบบแต่ว่าสิพื้นก่อนนี่ ข่อยยันน้องสาเลยสิพื้นก่อน
น้องสาเนาะ เพิ่นยัง
เพิ่นยังอยู่เฮือนบ่
เห็นเห็นไวเด้น้องสานี่
น้องมะนาวสิเราสิแบบ เฮาสิบ่ฮู้อาการเราเลย
แม่นจักเป็นแบบใด
แม่น
บัดดีก็ดีโพดเนาะ
แม่นบัดบัดดีบัดพังก็พัง
แม่น
บัด บัดเราปึ๊บปึ๊บมากันเฮาบ่ฮู้
ผูกบ่เนี่ย
ผูกไว้เลย
ผูกไว้
มัดไว้ก่อน
แม่มันผูกไว้
แม่น
อืม
ก่อนจะผูกรถมือมารถมือเอามาชงรถ นั่งล้มกัน ประมาณสิบนาทีแหละ
โดย
ว่าจะไปล่างเขียดอยู่ชาน
<laughs>
ตัวนะเป็นตัวนะ
เออเออเออ ตัวทีมงานเนาะ
ไปนั่งล่างเขียดอยู่ชานรถ
โตเลย
เห็นว่านั่งอยู่กลางเฮือนเห็นล้มยังล้มกันอยู่รถ
เออเออ
เบียดเบียดไปอยู่ชานรถโตนชานไปเลย
โดย
เอ
อ่า
บ่ย้านเนาะ
อ
เมนไล่จับเอา พอดีหูซึก
โดย
เข้าใจแม่เพิ่นเลย
โดย
เข้าใจได้พี่น้องถ้าผู้ใดบ่บ่บ่มาเป็นแม่เนาะอ่า
อืม
เฮาบ่ได้เฮ็ดหยังเลยตู่
แม่น
อืม
นำแต่ลูกเนาะ
โดย
หาอยู่หากินก็บ่ได้หา คันบ่นำบัดผู้หญิงบัดนี้เนาะ
แม่น
แม่น
เป็นห่วงบัดนี้
แม่น
แม่เพิ่นว่าคันบ่นำก็บ่ได้มาเฮือนเด้
โดย
จนมืดจนแจ้งก็บ่มาระวัง
ไปเลย
ไปเลย
อืม
ชุดหนึ่ง เขาโทรให้ไปเอาอยู่วัน โรงงาน กระเบื้องอยู่สวรรค์พวก
ป้าลงย่างลงไปเขาพูด
ลัดรถเห็นไปก็ลัดไปเลย
โดย
นัดขี่ไปนำเลย
เขาแล้วเขายังเห็นมาเนาะ
แม่น
ไปพ่อผู้บ้านบ้านเฮาบ่เนาะ
นำไป
บ่แม่นเขาถามมามาได้ใช้
อืม
โดย
แล้วก็เลยเพิ่นเองนะว่าเจ้าฮู้จักบ่พ่อบ้านบ้านโคกข่อยมาแต่บ้านโคกเพิ่นแม่น
เพิ่น เพิ่นบอกเองนะ
เขาก็เลยจับไว้
อ่า โทรบอกบัน
แล้วก็โทรบอกพ่อบ้านพ่อบ้านมาเขาไปเอา
โดย
อืม
แล้วแม่เราก็เลยมีแผลในใจแล้วความหมายนะ
แม่นโดย
อ่า มีแผลในใจ
ได้ ได้ยินว่าจะมานาเตะ
อ่า
<laughs> โดย
เนาะ
แม่น
อันนี้
โดย
ข่อยยังว่า อันนี้นะคือบริเวณว่าเปรียบเทียบสมเทียบเนาะพี่น้องเนาะคือว่าเรื่องอาการนี่
โดย แม่นเรื่องอาการเรื่องอาการ
อ่าน้องสาเพิ่นสิ
เบิ่งว่าคือนักเนาะเบิ่งเออคือนักกว่า
คือนักบัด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 ได้กินยาแล้วน้องสาเพิ่นสิ
โดย
อ่าฟื้นฟูไวกว่า
ฟื้นฟูฟื้นฟูไว
โดยโดย
แม่น
น้องมะนาวน่ะ เฮาบ่ฮู้ว่า เป็นแบบใดเนาะ
โดย
ยามบ่คือกันเนาะพญาติเนาะ
อืม
แม่น
มีแต่อยากไปอยากเล่นนะนะ เล่นอย่างเดียว
<laughs>
อืมแล้วก็เห็นหยังก็เอาโลดบัดนี้
อืม
โดย
แม่ละเขาบัดบ่มีเงินเนาะที่บาปได้ทุกข์ยากเนาะอ่า
แม่น กายน้ำของหลังคานี่บ่ได้เลย
แม่นคือเห็นได้เฮือนเจ้ายังใครกลัวหลายเท่าเนาะเฮือนเพิ่นรถ
โดยโดย
จนเชจนสิหักเลย
เชเด้
เลย
แม่น
เล่นเขาห้านค่านี่ข่อยอยากได้อย่างข่อยจับข่อยจิกเอารถ
อืม
เลย
อ่า
ผู้แม่ก็ต้องตามไปจ่าย
ตามไปจ่ายอีกพี่น้องเนาะ
อ่า เงินคำก็บ่มี
อ่าโดยเนาะให้เข้าใจนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น
เลย
เฮานี่เข้าใจแล้วเพิ่นเฮาอยู่นำน้องเพิ่นมือหนึ่งเฮาฮู้เลยว่าน้อง
เลย
โอ้เมื่อยหลาย เนาะตู้เจ้าแฮงได้อยู่หลายมือเติบได้เนาะกับน้อง
โดย <laughs> ไปตอนแรกๆนะแม่นได้มือ
อ่า
เลย
เติบ
อ่า
ไปนะเพิ่นติ
แม่นไปช่วงแรก
เลย
ตอนไปพุ่นแหละ พาไปเอายาแรก
น้องสานี่ คือเฮาเฮาเฮาเคยเว้าว่า คันว่าอันนั้นนี่เพิ่นกินยานี่สามเดือนก็ว่า สามเดือน หรือว่าคันโดนแน่นะหกเดือนน่ะ
ๆปกติ
ปกติเลยอันนี้
เอ้ถ้าถูกแล้วให้หายดี
เนาะ
แม่น
ให้ บ่จักหัวกับคนเนาะ
จักปีเลยแม่เป็นมานี่
อืม
เป็นมานี่
ถามอีกก่อน
แต่เป็นมาก็ได้เก้าปีนี่เด้
เก้าปีพู้น
เก้าปีเด้
ตรงนี้
เอาเสียลูกไปเก้าปีเนาะ
แม่น
จะได้พื้นคืนมา อ่า รับคักอันนี้เนาะ
เช่าแน่นอนเนาะเพราะว่า
รับคักแล้วรับคักแล้วเจ็บแต่เก่านี่
อีก
คันนอนที่นี่ ชวนเมื่อนะบ่นี่
บ่เมื่อ
อ่า
อื ม
นอนบัดลุกนี่ก็ลุกไปลุกมาได้ยาง
อ่า
ลุกไปลุกมานี่แหละ เออก็ไปแม่
อืม
งานค่ะ
อ่า
อืม
เมื่อวานนี้ชวนไปหานค่ะมันค่ำแล้วเพิ่นอัดเลย
ไปกินขนมแล้วเนาะ เออเพิ่น
เงิน
นัด
เงินคำผู้ใหญ่หลายๆคนช่วยมากกันยังว่า
ยังอยู่ ยังพอได้ใส่อันเดะ
อืม
อืม
บ่ได้ซื้อขนมให้เพิ่นไปร้านข้าวร้านค้าเนาะ
เพิ่นช่วย โดย
อืม
ซื้อแนวกินยังแหละมาให้เพิ่น
อืม ถ้าเราบอกว่าร้านค้าปิดแล้วค่ำแล้วเพิ่นก็
ยา
ย้า
เอา
โอ้บอกฟังเนาะบ่ฝืนอีกเนาะตู้เนาะ
พังความเนาะ แม่น
เออ
เพิ่น
ดีอยู่ดีอยู่พี่น้อง
เอาเพิ่นเพิ่นบ่ได้สร้างแม่เพิ่นได้
อืม
แต่แต่คือน้องมะนาวบัด
แพง
บ่อยากอยู่กับแม่บ่อยากใกล้แม่
แม่เว้าก็ให้น่ะเนาะ
อ้ายตี
เลย
ช่างเป็นพี่น้องเอ้ย
บ่เห็นแม่ก็เอิ้นถามแม่
เออ
เออ
แม่ไปใช้แล้วแหละ
อื
อื
ถามแม่นะ
ม
ม
ป้าว่าไง
อืม
แต่นอนถ้าแม่บ่เขานอนนำก็ บ่นอน
อืม
อืม
ฟังบ่ทันได้กินยาบ้างคะ ชวนแม่เขานอน
อืม
อืม
บัดแม่เขานอนแม่เขามุ่งนำผัดแดนออกญาติ
อื
ตอนนั้นน่ะนี่บ่
เออ
ม
ย่านมัน
ตอนตอนที่ยังบ่ได้กินยาเนาะรักษาจาก
เลย
อืม
ตอนยังกินยาบ้านเฮานี่หาว่าหูเมื่อเล็กน้อย
อ่า โดยโดย
โดย
สวด
ก็มีแต่บำรุงแนวอยู่แนวกินนั่นแหละให้เพิ่นแม่
เลย
แม่น
เลย
ให้บำรุงร่างกายบำรุงสมองเพิ่น
คืนนี่นอนนี่
อ่า
ตื่นหนึ่งสอนเมื่อ ใช่แม่นม
อ่า
มากินนม
ให้กินรส
อื ม
กินนมแล้วก็นอนต่ออีก
อ่า ดีได้นมเล็กตะซอยนี่
แม่น
มันมีอ่าวิตามินมีโปรตีนแล้วก็มันสิเฮ็ดให้อ่า ผิวผิวงามพร้อม
โดย
อันนี้นะ
อืมนมนี่บ่ตุ
แม่นมเล็กตะซอยนี่
โอ
กินรสกิ้นหลายเท่าไรแห่งดี
เพิ่นมาแล้วก็เอาขึ้นไว้ตู้
อ่าตู้เย็นบ่
ตู้เย็นตู้เย็น
อ่า
อื ม
ถามก็เอานมให้เพิ่น กิน
อาบน้ำอาบในได้เพิ่นอาบเองบ่หรือยังอาบ
อาบแล้ว
อาบ
อาบเอง
แล้ว
เองบ่บัดนี้
อาบเอง
อาบเองนี่ตุนี่
ปาฏิหาริย์เนาะ
เนาะอืมเป็นไผก็ดีใจได้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
ดีใจผู้ใหญ่เพิ่นผู้เพิ่นเสียเงินช่วยมานี่
โดยโดย
ช่วยเรือนี่แฮ่งดีใจเนาะ
เพิ่นแฮงดีใจ
โดย
ช่วยเพิ่นเห็น
อ่า
อ่าเปลี่ยนแปลงเพิ่นก็ดีใจ
โดย โดย
อ่าเนาะพี่น้องเอ้ย
เอออาบน้ำก็อาบเองบาดนี่เนาะ
เป็นแล้ว
กินข้าวกินน้ำกินเองเบิด
เข้า เข้าห้องน้ำก็เข้าห้องน้ำเอง
กินเอง กินเองเบิด
อื ม
มีแต่ เพิ่นเข้าก็ สอนให้เพิ่นชุสบู่สระหัวเด้อ
โดยโดย
ให้เด้อ อ่าให้ บอกให้บอกเทื่อสองเทื่อเพิ่นจื้อแล้วก็ย่าดอก
โดย
แม่น
อ่าบอกเพิ่นอันนี้ยาสระหัวอันนี้สบู่นะ
โดย
อืม
อันนี้ยาสีฟัน
โดย
สอนเพิ่นสอน
สีพัดยังบ่เอาสิ
เออยังบ่แปลงบ่
อืม
ซื้อมาให้ได้ยังบ่เอาอยู่
ยังยังแปลงบ่เป็น
แบบนี้
บ่เป็นนะคะ
บ่แม่นว่าบ่เป็น
จังไดตู้
ต้องแม่ต้องแปลงให้เบิ่ง
เออต้องเฮ็ดให้เบิ่งเนาะแบบอย่าง
ต้องเฮ็ดให้เบิ่ง
แพงอยู่แม่
อ่า
อืม
โดยสบายดี
โดยสบายดี
ต้องแปลงให้เบิ่งเด้อ
อืม
โดย
อ่า ต้องแปลงให้ให้อ้ายเพิ่นก็ได้
โดย
แปลงให้เบิ่ง พัดให้เบิ่งเนาะ
แม่นแม่นเพิ่นสิได้จำได้บัดนี้เพิ่นสิฮู้อ่า
ให้เพิ่นเห็น เพิ่นก็สิเออเพิ่นสิจื้อ
โดย
ฮู้เลยเนาะ
อ่าก็บอกคันบ่แปลงมันสิเหม็นเอาว่า
แม่น
แม่น
ประมาณนั้น
โดยประมาณนี้บ่ตุ
มีเฮาไปเรียกต่อเนาะ
โดยไปเวียงต่อบัดนี้เนาะ
โดย
ดีใจนำเด้อแม่เด้อ
อ่าดีใจมา
สบายดีเด้
อ่าสบาย
โดยอ่า
อ
ดี
สบายด
สุขภาพแข็งแรงีเด้อ
สบายดีเนาะอ่า
เพิ่น เยี่ยมคอยอยู่ตลอดค่ะ
อ่า
ขอมกขอใจเพิ่นหลายๆที่เพิ่นเป็นปัว
โดยโดยโดย
นาง น้องสาหาย
อ่ะโอเคเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะกับโมมีอย่างไรมื้อนี้ก็นั่งคุยโอ้ลมถามแม่เพิ่นเหมือนเดิมตามเคยปกติ อ่ะเพิ่นก็เปลี่ยนไปหลายแม่เพิ่นว่าเนาะเปลี่ยนไปหลายเปลี่ยนไปหลายอาบนุ่งอาบน้ำกินข้าวกินน้ำเองเบิดเนาะพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ดีใจเนาะแม่มันก็ดีใจแฮง ป้าพี่น้องเฮาก็ดีใจคือกันเนาะเห็นเพิ่นเปลี่ยนแปลง อ่าดีขึ้นใครกว่าแต่เก่าเนาะเฮาก็ดีใจพี่น้องเอ้ยอ่ะก็คือสิประมาณนี้เนาะทุกคำก็ขอขอบคุญขอบคุณเด้อเพื่อนพี่น้อง เอฟ ซี เบอร์จะคู่ทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปของตู้คำแต่ต้นจนจบเนาะแล้วก็ปรากฏขามโฆษณาของตู้คำไปพี่น้องเอ้ย อ่ะตู้คำก็จะขอตัวกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดี